ถ้าคุณนึกถึงการเรียนอาชีวะ เรียนแล้วสร้างรายได้มีอาชีพ ลดค่าใช้จ่ายให้ผู้ปกครองต้องที่นี่ และนี่คือ วิทยาลัยเทคนิคพัทยา อาชีวศึกษาภาครัฐแห่งเดียวในเมืองพัทยา วิทยาลัยเทคนิคพัทยา เดิมชื่อวิทยาลัยการอาชีพบางละมุง เป็นสถานศึกษาภาครัฐ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สิบห้าทับสิบเจ็ด หมู่ สอง ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี บนพื้นที่ สี่สิบ ไร่ โดยใช้พื้นที่ของวัดช่องลมนาเกลือ อยู่ในพื้นที่เมืองพัทยา และอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมภาคตะวันออก เช่น นิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ด นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด นิคมอุตสาหกรรมในเครือสหพัฒน์ อุตสาหกรรมท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง และนิคมอุตสาหกรรมอื่นๆอีกมากมาย และนอกจากนี้ วิทยาลัยเทคนิคพัทยา ยังตั้งอยู่ในพื้นที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ทั่วโลกรู้จัก นั่นคือเมืองพัทยา วิทยาลัยเทคนิคพัทยา มีผู้บริหารประกอบด้วย หนึ่ง นายศิเลเมธ พัชราอริยธร ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพัทยา สอง นายพงศร บวรสุขวัฒน์ รองผู้อำนวยการ ฝ่ายบริหารทรัพยากร สาม นางนันทวันเที่ยงธรรม รองผู้อำนวยการ ฝ่ายวิชาการ สี่ นายสถาพร อุ่นเรือนงาม รองผู้อำนวยการ ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ห้า นายเรืองยศ รัตนพงศ์ รองผู้อำนวยการ ฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนา วิทยาลัยเทคนิคพัทยาสร้างผู้เรียนให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ควบคู่คุณธรรม ส่งเสริมให้เป็นคนดี เสริมศักยภาพผู้เรียนได้เรียนตามความถนัดเป็นคนเก่ง และนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเป็นผู้เรียนอาชีวะที่มีสมรรถนะสูง โดยเปิดทำการเรียนการสอนทั้งระบบปกติ ระบบทวิภาคี และภาคสมทบ ทั้งระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ประกอบด้วย หนึ่ง แผนกวิชาช่างยนต์ ระดับ ปวช สาขาวิชายานยนต์ และสาขาวิชาตัวถังและสีรถยนต์ ระดับ ปวส สาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ และสาขาวิชาเทคนิคซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ สอง แผนกวิชาช่างกลโรงงาน ระดับ ปวช สาขาวิชาช่างกลโรงงาน ระดับ ปวส สาขาวิชาเทคนิคอุตสาหกรรม สาม แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะ ระดับ ปวช สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ ระดับ ปวส สาขาวิชาเทคนิคโลหะการ สี่ แผนกวิชาไฟฟ้ากำลัง ระดับปวช และระดับปวส เปิดการเรียนการสอน สาขาวิชาช่างไฟฟ้า ห้า แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ระดับปวช สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ระดับปวส ในสาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ หก แผนกวิชาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ ระดับปวช สาขาวิชาแมคคาทรอนิกส์ ระดับปวส สาขาวิชาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ เจ็ด สาขาวิชาเทคนิคคอมพิวเตอร์ ระดับปวช สาขาวิชาเทคนิคคอมพิวเตอร์ และระดับปวส ในสาขาวิชาเทคนิคคอมพิวเตอร์ แปด แผนกวิชาการบัญชี เปิดการเรียนการสอนในระดับปวช และปวส ในสาขาวิชาการบัญชี เก้า แผนกวิชาการตลาด เปิดทำการเรียนการสอนในระดับปวช และปวส ในสาขาวิชาการตลาด สิบ แผนกวิชาธุรกิจค้าปลีก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับปวช ในสาขาวิชาธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ สิบเอ็ด แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับปวช สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และระดับปวส ในสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สิบสอง แผนกวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน เปิดทำการเรียนการสอนในระดับปวช สาขาวิชาโลจิสติกส์และระดับปวส ในสาขาวิชาการจัดการการขนส่ง สิบสาม แผนกวิชาการโรงแรม เปิดทำการเรียนการสอนในระดับปวช สาขาวิชาการโรงแรม และในระดับปวส ในสาขาวิชาการโรงแรม สิบสี่ แผนกวิชาการท่องเที่ยวในระดับปวช และระดับปวส ในสาขาวิชาการท่องเที่ยว สิบห้า แผนกวิชาอาหารและโภชนาการ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับปวช สาขาอาหารและโภชนาการ วิทยาลัยเทคนิคพัทยาเป็นสถานศึกษาภาครัฐ และมีผลงานทางวิชาการมากมาย ผลงานทางวิชาการที่ได้รับรางวัลปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วย หนึ่ง รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญทอง สอง สมัยซ้อน กับการแข่งขันทักษะวิชาชีพ สาขางานตัวถังและสีรถยนต์ ในงานประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จังหวัดปราจีนบุรี และเป็นตัวแทนภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร ในการแข่งขันในระดับชาติที่จังหวัดสุพรรณบุรี ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สอง รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเหรียญทอง ทักษะ Cloud Computing การจัดการเครือข่ายแผนกวิชาเทคนิคคอมพิวเตอร์ ได้เป็นตัวแทนภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร ในงานประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับชาติที่จังหวัดสุพรรณบุรี ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเหรียญทองในการแข่งขันทักษะยานยนต์ดีเซล แผนกวิชาช่างยนต์ และได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันในงานประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร ในการแข่งขันในระดับชาติที่จังหวัดสุพรรณบุรีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเหรียญทองในการแข่งขันทักษะการบริการอาหารและเครื่องดื่ม เป็นตัวแทนภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร ในการแข่งขันในระดับชาติที่จังหวัดสุพรรณบุรีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ห้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองและรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ในการแข่งขันทักษะขับขี่ปลอดภัย Honda นักเรียนอาชีวศึกษาระดับภาคครั้งที่สี่เป็นตัวแทนในการแข่งขันในระดับชาติในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ หก รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองการประกวดร้องเพลงไทยสากลประเภทชายในงานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับภาคตะวันออกที่ผ่านมาและเป็นตัวแทนในการเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาชีพในระดับชาติที่จังหวัดสุพรรณบุรี หก การแข่งขันทักษะดนตรีไทยซออู้ประเภทเดี่ยวได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามระดับเหรียญทองแดงในงานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับภาคครั้งที่สามสิบห้าที่ผ่านมาณจังหวัดปราจีนบุรี และนอกจากนี้ยังมีรางวัลและผลงานอีกมากมายทั้งในระดับจังหวัดในระดับภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครอีกมากมาย วิทยาลัยเทคนิคพัทยาไม่หยุดที่จะพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดีเป็นคนเก่งให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานอย่างแท้จริง การศึกษาจะก้าวไกลหากท่านไว้ใจวิทยาลัยเทคนิคพัทยา